สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการโอมลอข้อกฎหมาย The New Gen สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอำนาจฟ้องของพนักงานอัยการค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่ามีเรื่องไหนบ้าง หรือว่ามีหลักเกณฑ์อะไรบ้าง ที่ถ้าหากว่าเราทำไม่ถูกต้อง หรือว่าทำไม่ครบถ้วนแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะพูดคนเดียวก็กลัวว่าจะให้ความรู้ที่ผิดพลาดไป EP นี้นะคะ เราก็เลยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้กัน นั่นก็คือติวเตอร์พี่แม็กซ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะรบกวนพี่แม็กซ์แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับก็ผมติวเตอร์แม็กนะครับก็เป็นติวเตอร์ของทางสถาบันติวกฎหมายอุ้มหลอนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้พี่เองก็รับผิดชอบในส่วนของหลายคอร์สในทางสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นคอร์สในส่วนของคอร์สนายร้อยตำรวจ
ค่ะ
คอร์สผู้ช่วยผู้พิพากษา คอร์สอัยการผู้ช่วย
อืม
รวมถึงคอร์สเนนะครับก็สามารถจะเจอพี่ได้ในส่วนของ2/75 กับคอร์สอัปเดตฎีกา ใครเรียนก็อย่าลืมมาเจอกันนะครับ
ตัวตึงองค์รอเลยนะคะเนี่ย
ครับตึงมากเลยตอนนี้นะฮะ
<laughs> อย่างนี้ค่ะพี่แม็กอยากจะให้พี่แม็กเนี่ยช่วยแนะนำสักนิดนึง
ครับ
พอดีว่าหนูเนี่ยส่วนตัวเองก็สงสัยเหมือนกันที่แบบว่ามันจะมีเรื่องอะไรบ้าง หรือว่ามันมีหลักเกณฑ์เทคนิคการจำง่ายๆไหมว่า ถ้าสมมติเราทำเรื่องเนี้ยไม่ถูกต้อง หรือเราทำไม่ถูกต้องครบถ้วนแบบเนี้ยมันจะส่งผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการนะคะ
โอเคครับน้องแจนงั้นพี่ให้สูตรน้องแจนจำง่ายๆเลยนะครับสูตรนี้เอาไปใช้ได้จนตายเลย
ค่ะ โอเค
นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่มีผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการนะฮะ
ค่ะ
สูตรนี้ท่องง่ายๆว่า5สาระสำคัญบวก1ชั้นยังไม่เสร็จนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ5สาระสำคัญบวก1ชั้นยังไม่เสร็จนะ
อืมค่ะ มันดูจำง่ายมากเลยนะพี่แม็ก
จำง่ายมาก
หนูเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าไอ้5สาระสำคัญเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วที่บอกว่าบวก1ชั้นยังไม่เสร็จเนี่ยมันหมายถึงอะไร แล้วก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็อยากจะทราบแล้วเหมือนกัน ถ้างั้นเนี่ยถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับในส่วนของสูตรที่ว่านะครับ5สาระสำคัญบวก1ชั้นยังไม่เสร็จคราวนี้เนี่ยไอ้5สาระสำคัญบวก1ชั้นยังไม่เสร็จที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรและหลักเกณฑ์ตรงนี้อยู่ในมาตราอะไรนะครับในคำว่า5สาระสำคัญตรงนี้นะครับหมายถึง5สาระสำคัญตามมาตรา120ซึ่งมาตรา120เนี่ยนะครับจะว่าด้วยการสอบสวนในส่วนซึ่งเป็นสาระสำคัญหากท่านเปิดตัวบทกฎหมายเนี่ยเราก็จะพบกับหลักกฎหมายที่วางหลักไว้ว่าห้ามมิให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีใดโดยมิได้มีการสอบสวนก่อน คราวนี้หลังจากที่เราอ่าน120เสร็จน้องๆสังเกตไหมครับว่า120ก็ไม่ได้บอกอะไรกับเราเลยว่าไอ้การสอบสวนที่จะต้องทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันจะส่งผลให้อัยการมีอำนาจฟ้องหรือไม่มีอำนาจฟ้องคราวนี้พี่สรุปเป็นหลักเกณฑ์5หลักเกณฑ์ที่ว่า5สาระสำคัญนั่นก็คือ 1. คน ท้องชอบร้องหา อีกครั้งหนึ่งนะครับคน ท้องชอบร้องหามีแค่5เรื่องนี้เท่านั้นที่ถือว่าเป็นการสอบสวนในส่วนซึ่งเป็นสาระสำคัญคราวนี้ในส่วนของหลักเกณฑ์ข้อที่1นะครับคำว่าคนหมายถึงคนที่ทำการสอบสวนนั้นจะต้องมีตำแหน่งเป็นพนักงานสอบสวนตามปวิอาญามาตรา2อนุมาตรา6หลักเกณฑ์ข้อที่2คำว่าท้องหมายถึงพนักงานสอบสวนที่ทำการสอบสวนจะต้องมีเขตท้องที่ทำการสอบสวนตามปวิอาญามาตรา18 19 20หลักเกณฑ์ข้อที่3คำว่าชอบหมายถึงการสรุปสำนวนความเห็นนั้นจะต้องทำโดยบุคคลซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบตามหลักเกณฑ์ของปวิอาญามาตรา18 19และมาตรา20เช่นเดียวกันหลักเกณฑ์ข้อที่4คำว่าร้องหมายถึงการร้องทุกข์ในความผิดต่อส่วนตัวนะครับซึ่งมาตรา121วรรค2เนี่ยจะระบุไว้ว่าพนักงานสอบสวนจะมีอำนาจสอบสวนในความผิดต่อส่วนตัวก็ต่อเมื่อมีคำร้องทุกข์ตามระเบียบเสียก่อนและหลักเกณฑ์ข้อสุดท้ายคำว่าหาหมายถึงการแจ้งข้อเท็จจริงและข้อหาให้กับผู้ต้องหาทราบตามมาตรา134ครับซึ่งจากหลักเกณฑ์ทั้ง5ข้อที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือหลักเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการในส่วนซึ่งเป็นสาระสำคัญตามมาตรา120ดังนั้นถ้าหากทำไม่ครบทำไม่ชอบ1ใน5ประการดังกล่าวนี้จะมีผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการตามมาตรา120อย่างแน่นอนครับ
อ๋อที่บอกว่า5สาระสำคัญเนี่ยมันก็คือคนท้องชอบร้องหาถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยหนูเข้าใจแล้วว่ามันมีคำไหนจำง่ายมากจริงๆแต่ว่าอยากจะให้พี่แม็กซ์เนี่ยช่วยยกตัวอย่างเพื่อประกอบความเข้าใจสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
อย่างเมื่อกี้ที่เราพูด5หลักเกณฑ์ไปเนาะพี่ก็จะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นในส่วนของความผิดต่อส่วนตัวเช่นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
พนักงานสอบสวนเนี่ยจะมีอำนาจสอบสวนก็ต่อเมื่อปฏิบัติตามมาตรา121วรรค2ก่อน
ค่ะ
คือต้องมีคำร้องทุกข์ตามระเบียบเสียก่อน
อืม
ซึ่งก็ต้องมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์นะครับถ้าปรากฏว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยทำการสอบสวนไปในทันทีในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวโดยไม่มีผู้เสียหายมาร้องทุกข์ก่อนก็เท่ากับว่าการสอบสวนของพนักงานสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายและการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตรงนี้ก็เป็นการบกพร่องของการสอบสวนในส่วนซึ่งเป็นสาระสำคัญซึ่งบกพร่องในหลักเกณฑ์ข้อที่
ค่ะ ค่ะ อืม สี่
4ก็ทำให้พนักงานอัยการไม่มีอำนาจฟ้องตามมาตรา120นั่นเอง
ค่ะ พี่แม่คะงานมาตรา133 ทวีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอบปากคำผู้เสียหายหรือพยานที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน 18 ปีเนี่ยหนูจำได้ว่ามาตรานี้เขากำหนดว่าในการสอบปากคำต้องจัดให้มีสหวิชาชีพซึ่งไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอบสวนถูกต้องไหม
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติการสอบปากคำผู้เสียหายหรือพยานที่เป็นเด็กตรงเนี้ยไม่ได้จัดให้มีสหวิชาชีพก็เท่ากับว่าการสอบสวนเนี่ยมันไม่ชอบในส่วนซึ่งเป็นสาระสำคัญเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการหรือเอาง่ายๆก็คือพนักงานอัยการไม่มีอำนาจฟ้องถูกต้องไหมคะ
ที่น้องแจนพูดมาเมื่อกี้ก็ไม่ถูก 100% นะแต่ว่าใน
อ้าว
ปวิยาเนี่ยต้องพูดก่อนว่าการสอบสวนเนี่ยมันมีเยอะมากใช่ไหมซึ่งการปฏิบัติตามมาตรา 133 ทวีการจัดให้มีสหวิชาชีพร่วมในการสอบปากคำเนี่ยก็เป็นการสอบสวนอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่เมื่อกี้ที่พี่ให้สูตรไปเนี่ยการสอบสวนที่เป็นส่วนซึ่งเป็นสาระสำคัญตามมาตรา 120 อ่ะมันมีแค่เรื่องคนท้องชอบร้องหาเท่านั้น
ค่ะ อ่าค่ะ
ซึ่งพอเราเอามาตรา 133 ทวินะครับมาปรับดูว่าการไม่จัดให้มีสหวิชาชีพเนี่ยเข้า1ใน5หลักเกณฑ์ดังกล่าวที่ว่านี้ไหม
ค่ะ ไม่เข้าเลยค่ะ
ก็ไม่เข้าเลยแสดงว่าการสอบสวนดังกล่าวที่ไม่ชอบไม่มีผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการอย่างแน่นอน
อ๋อ อืมค่ะซึ่งเชื่อว่ามาตรา133ทวีเนี่ยก็น่าจะมีคนสงสัยหรือว่าตอบผิดเห่มือนหนูแบบอย่างแน่นอนเลยแต่ก็ได้หลักแล้วนะคะว่า5สาระสำคัญคนท้องชอบร้องหาเท่านั้นค่ะโอเคค่ะพี่แม็กหนูเข้าใจคำว่า5สาระสำคัญแล้วแต่จำได้ว่ามันมีอีกหนึ่งประโยคนั่นก็คือคำว่าบวก1ชั้นยังไม่เสร็จอันนี้นี่มันหมายถึงอะไรคะ
ใช บวก1ชั้นยังไม่เสร็จเนี่ยเป็นหลักเกณฑ์ที่อยู่ในมาตรา 129 ซึ่งเป็นเรื่องของการชันสูตรพลิกศพ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมาตรา 129 เขาก็จะวางหลักกฎหมายไว้ว่าให้มีการสอบสวนพร้อมการชันสูตรพลิกศพในกรณีที่มีความตายเกิดจากผลของการกระทำความผิดทางอาญา
ค่ะ
ซึ่งกำหนดไว้ว่าห้ามมิให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องหากว่าการชันสูตรพลิกศพนั้นยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
อืมค่ะ
ให้น้องๆทุกคนเนี่ยขีดตัวบทหนาๆไว้เลยว่า
ค่ะ
เน้นตรงคำว่าชันสูตรยังไม่เสร็จสิ้น
ค่ะ
นั่นหมายความว่าหากเรามีการเริ่มต้นทำการชันสูตรพลิกศพไปแล้ว
ค่ะ
และยังอยู่ในระหว่างการชันสูตรพลิกศพอยู่
ค่ะ
ก็คือชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จสิ้น
ค่ะ
ห้ามอัยการยื่นฟ้องคดีดังกล่าว
อืมนั่นหมายความว่าถ้าสมมติชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นแล้วแบบนี้เนี่ยพนักงานอัยการก็มีอำนาจที่จะฟ้องคดีได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ที่หนูสงสัยก็คือว่าถ้าสมมติว่ามีการเริ่มชันสูตรพลิกศพแล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วด้วยแต่เผอิญว่าการชันสูตรพลิกศพตรงเนี้ยมันไม่ชอบ หรือกรณีที่ยังไม่ได้มีการเริ่มชันสูตรพลิกศพเลยแบบนี้เนี่ยผลมันจะเข้าตามมาตรา129ไหมคะ
ก็เหมือนกับที่พี่บอกว่าให้เราเน้นตรงตัวบทคำว่ายังไม่เสร็จสิ้น
อืมค่ะ
อย่างที่น้องแจนบอกแม้จะเริ่มต้นชันสูตรพลิกศพแล้ว
ค่ะ
ชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นด้วย
ค่ะ
แม้ไม่ชอบมันก็เสร็จ
อ๋อ
หรือกรณีที่ยังไม่มีการเริ่มต้นชันสูตรพลิกศพเลยมันก็ไม่มีการชันสูตรพลิกศพค้างไว้พนักงานอัยการก็ไม่ต้องห้ามฟ้องตามมาตรา 129 ครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้องแจนหลังจากฟังสูตรที่พี่ให้ไปว่ามันมีอะไรบ้างที่มีผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการฟังแล้วง่ายขึ้นไหม
ค่ะ ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
คราวนี้เราลองมาทบทวนกันอย่าง5สาระสำคัญตามมาตรา 120เนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ คน ท้องชอบร้องหาค่ะ
เก่งมากแล้วก็อย่าลืมแม้ว่าการสอบสวนนั้นจะทำครบคนท้องชอบร้องหาแต่ก็อย่าลืมบวก1ชั้นยังไม่เสร็จตามมาตรา
ค่ะ 129 ค่ะ
เก่งมากครับ
ก็หวังว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจในเรื่องของอำนาจฟ้องของพนักงานอัยการนะคะ ที่ว่ามันมีหลักเกณฑ์ไหนบ้างที่จะทำให้ส่งผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการ ก็มีหลักการจำง่ายๆ 5 สาระสำคัญบวก 1 ชั้นยังไม่เสร็จนั่นเองนะคะ ก็ก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอมลอข้อกฎหมาย The New Gen ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราทุกวันจันทร์เวลา 17 นาฬิกาหรือว่าเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเรา ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ